ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาตลาดสุรินทร์นะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตอาหารของคุณป้าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เขามีเมนูพิเศษตั้งหลายอย่างเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน นะป้า ป้าสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ ป้าอะไรนะคะหนูลืมละ ป้าบุญค่ะนี่ป้าบุญนะคะพี่น้อง อาหารป้าบุญตลาดสดสุรินทร์นะคะยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยอยู่นี่แหละ เฮ็ดงานอาหารจังไดคนผู้เดียวคือเฮ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเบอร์พี่น้อง เนี่ยเขาเขาทำเขาทำอาหารเมนูมงคลด้วยนะทุกคนเก้าอย่างพี่น้องจ๋า <laughs> วันนี้ป้าบุญทำอาหารเก้าอย่างนะคะ ทุกคนโอ้โหนะคะ
ปลาทูไหมจ้าปลาทูเก้าอย่างขายเต็มที่
นี่นะคะ ขายเต็มที่กะขายเต็มที่เลยใช่ไหมหยุดเสาร์อาทิตย์
จ้า จ้า
วันนี้วันศุกร์ก็เลยเต็มที่เลยนะคะ อันนี้เราผ่านมาวันนี้มีต้มอะไรแกงเห็ด
แกงเลียง
แกงเลียงโอ้โหมีแกงเลียงแกงเทโพ
ต้มยำขาหมู
แล้วก็ต้มยำขาหมูพะโล้ปลาทูทอดผัดหอยผัดเครื่องในแล้วก็อะไรอีกข้างล่าง
เผ็ดปลาดุก
ผัดผัดเผ็ดปลาดุกแล้วก็ห่อหมกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเมนูอาหารของป้าบุญนะ
ปลานิลใบโย
คะ หมกปลานิลใบยอนะคะ อุ้ย ป้าบุญทำอาหารเก้าอย่างเลยเก้าอย่างมงคลเลยนะคะทุกคนแต่อยากกินแกงเลี่ยงคอยคอยขึ้นไปสื่อปลาทูทอด <laughs> ป้าบุญหนู หนูเส้นเลยวะ บ่หนูสิเอาอีนี่ล่ะสแกนให้เรา
สแกนได้เราลูกค้าเราก็มาสแกน
นะ นี่นะคะทุกคน แกงเลียง มีแกงเทโพ
เก็บภาษีกันแล้ว
แกงเทโพได้หลายอย่างเนาะเก็บภาษีเนาะโอ้โหแกงเทโพค่ะทุกคน
เก็บภาษีกันไม่ กินข้าวฟรี
แม่บุญนะคะ เนี่ย
กินประจำ
ขาหมูค่ะพี่น้องขาหมูกินประจำสามสิบบาทเท่านั้นเพิ่นว่า บัตรของหนูคือสี่สิบสองอย่างนี่ <laughs> เฮ้ยมีมุกด้วยนะทุกคนนี่
เดินธรรมดาไม่ได้แบบต้องทำคิ้วขมวด
ปลาทูทอดด้วยนะคะ ปลาทูทอดด้วยนะคะทุกคนผ่านไปผ่านมานะคะตลาดสดสุรินทร์ก็ป้าบุญขายกี่วันนะป้า ป้าขายวัน
ปลาทูไหมจ้า
จันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหม ขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์เราบอกว่าเราเสาร์มีแห่งแล้ววะ อืม เสาร์อาทิตย์เป็นวันครอบครัวปะนะวะ อันนี้แอดมินเราเองด้วยค่ะ <laughs> นี่นะคะกับข้าวของป้าบุญนะคะทุกคนป้าบุญตลาดสดค่ะ ค่ะว่าทำงาน ทำงาน แล้วก็เอาเวลาเป็นของครอบครัวด้วยนะคะทุกคน
เลือกเลยค่ะสี่แพ็คร้อยสามแพ็คร้อยเลยจ้า
นะคะทุกคน เนี่ย ตักสามสิบบาทหมดเลยใช่ไหมป้าบุญ
ปลาทูไหมคะ จ้าเจ้าเท่าไหร่กันนักให้ได้
สามสิบเอาเท่าไรก็ตักให้ได้พุ่นนะ สิบบาทเขาก็บ่ขายแล้วแต่กลุ่มข้าวถุงก็ <laughs> เออนะคะทุกคน
ปลาทูไหมจ๊ะ
เนี่ย โอเคค่ะนะคะก็แวะมานะคะทุกคนเนาะร้านป้าบุญนะคะ ข้างๆเนี่ยข้างๆป้าบุญเขาขายปลาทูตัวอ้วนนะคะ สังเกตได้นะคะคนขายปลาทูก็อ้วนปลาทูก็ยังตัวอ้วนนะทุกคน
อ้วนเหมือนคนขาย
อ้วนเหมือนคนขายเลยนะคะแต่วันนี้อาแม่อาแม่ เพิ่งอิ่มปลาทูอยู่ก็เลย มารีวิวแกงนะคะทุกคนก็มาซื้อได้นะคะป้าบุญขายถุงละสามสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคนปลาทูก็ยี่สิบบาทนะคะมีผัดข้างในมีผัดหอยมีพะโล้ต้มขาหมู
บาปกินจรวดไว้เนาะ
แกง
กินจรวดไว้เท
แกงเทโพและก็แกงเลียงนะคะทุกคน ค่ะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน
ปลาทูไหมจ๊ะ
น้องมานะคะเลือกอาหารได้นะของป้าบุญนะคะทุกคน ป้ามีสุสันเลยบ่นี่
จ้า
สามชั้นเลยใช่ไหม
สองค่ะ
สองชั้นนะสองชั้นนะ ก็อันนี้มีอุ่นมีอุ่นด้วยนะป้าเนาะ
จ้า
อ๋อแล้วก็มีมะละกอด้วยตัวนี่ บางหุ่งเพิ่นขายจากบาทเลย
สามสิบบาท
สามสิบบาทนะคะ
เดี๋ยววันจันทร์จะมีมะม่วงด้วย
มันจันทร์มีมะม่วงด้วยทุกคนนี่ลูกค้าเราก็สิมา ลูกค้ามาซื้อประจำนะคะเพราะว่า
เขียวเสวยแก่แล้ว
สิบบาทนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะคะผัดเผ็ดปลาดุกกรอบนะทุกคน เนี่ย มุดถ่ายเลยนะคะ อาหารเขา ค่ะทุกคน ตลาดสดสุรินทร์นะคะในยามเย็นนะคะของป้าบุญขายรอบเย็นจันทร์ถึงศุกร์นะคะทุกคนยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะคะยกเว้นเสาร์อาทิตย์ก็มาซื้อกันได้นี่จะเป็นเครื่องในผัดขิงนะทุกคน นะคะ แอดมินตั้งกล้องไลฟ์สดไว้นะคะแต่แอดมินจะถ่ายอาหารก่อนถือว่าเดินพักยืนพักเหนื่อยนะทุกคน ก็เลยถือโอกาส รีวิวอาหารของป้าบุญนะคะ เพราะว่าวันนี้อาหารอาหารอาหารหลายอย่างนะคะ ดูอาหาร ปลาทอดปลาทูทอดนะคะทุกคน ไข่พะโล้นะคะ มาได้นะคะตลาดสดสุรินทร์นะทุกคนตลาดสดสุรินทร์ ก็มาซื้อกันได้เลยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ อาหารราคาย่อมเยานะคะทุกคน ขายย่อมเยานะคะ ข้าวแกงป้าบุญตลาดสดสุรินทร์นะคะในรอบเย็นนะคะ
เด็กอะไรก้าวร้าวแค่ตีไล่ตี ตีครูเอาของไล่ตีครูสารพัดสารเพ ถ่ายคลิปอีกยังเอาโต๊ะฟาดครูจน ครูลาออกเลย เด็กปสองแกน
แกงเทโพแกงเลียงนะทุกคน นี่ลูกค้าก็จะมาแบบนี้เรื่อยๆกันนะคะ นี่ตักเลยนะคะ เพราะว่ามีมีขายประจำแล้วนะคะ ป้าบุญตลาดสดสุรินทร์นะคะ
ปลานิลใบยอค่ะ สามสิบบาท
มีข้าวด้วยนะทุกคน มีข้าวด้วย ก็มีข้าวสวยด้วยนะคะ เนี่ย มีข้าวด้วย
พี่บุญมาขายเขาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง มาขายให้เขาก่อนเดี๋ยวค่อยขายข้าวทีหลัง อ้าวพี่ว่าไก่
ขายข้าวด้วย <laughs> รีวิวอาหารแก ได้คลิป โอเคนะทุกคนแปดนาทีพี่บุญ ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็มาอัปเดตรีวิวอาหาร ร้านอาหารป้าบุญตลาดสดสุรินทร์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อย
ค่ะ
สิบแปด นะคะ ก็ลูกค้ากำลังรุมนะคะ มีห่อหมกใบยอห่อหมกเนี่ยอันเท่าไหร่
อันละสาม
สามสิบเหมือนกันใช่ไหม สามสิบนะคะทุกคนเนาะ ก็มาเรียกซื้อกันได้เลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พารีวิวอาหารของป้าบุญนะคะ ตลาดสดสุรินทร์ในรอบเย็นนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจ
เขาตักไปแล้ว
ในเมนู อาหารร้านป้าบุญตลาดสดเนาะ
เอาไหน อันไหนเหรอ นี่บ่
ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ
เป็นหก
สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ
มีสิบบาทไหม
ขอบคุณป้าบุญด้วยนะคะ ที่ให้อนุญาตให้รีวิวอาหารในวันนี้นะคะ โชคดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ